สตูลเอาใจสาวกข้าวเหนียวทุเรียนหมอนทองสามสี เสิร์ฟแบบจุกๆ ทั้งเนื้อสดและน้ำราด ในราคาเบากระเป๋า ออเดอร์วันละ สองร้อย ชุด สาวกทุเรียนในยุคนี้แม้จะกระทบกับภาวะเศรษฐกิจเงินฝืดเคืองไปบ้าง แต่หลายร้านจำหน่ายทุเรียนก็มักจะหาทางออกให้กับลูกค้าได้เข้าถึงทุเรียน ผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบและโปรดปรานได้ง่าย เหมือนอย่างเช่นที่ร้านนี้ของคุณอลิสาพันโยหรือคุณฝน ตั้งอยู่ใกล้ทางเข้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคฤหาสน์ภูเด่น ตำบลพิมาน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ทันทีที่ถึงเวลา สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มของทุกวัน จะมีลูกค้ามายืนคอยคิวซื้อข้าวเหนียวทุเรียนสามสีกันอย่างคึกคัก ทำให้ทางร้านต้องจัดคิวเข้าแถว เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงข้าวเหนียวทุเรียนสามสี ที่พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนที่ชื่นชอบกินกันชนิดจุใจ ทั้งเนื้อทุเรียนหมอนทองสดๆ ชิ้นใหญ่ๆ ข้าวเหนียวมูนสามสีธรรมชาติ ทั้งอัญชันใบเตยและสีขาวธรรมชาติ น้ำกะทิทุเรียนและน้ำกะทิธรรมดา ก็พร้อมเสิร์ฟให้เลือกทั้งสองชนิดในราคาเพียงชุดละ หกสิบ บาท
เอ่อครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่แล้วสามครั้งนี้สี่
ใจอะไร
เอ่อเหมือนกับว่า อ่าน้ำกะทิทุเรียนเขาอ่ะคือมันเป็นมันได้เนื้อทุเรียนจริง ๆ เลย แล้วก็มีเนื้อทุเรียนให้เราด้วย แล้วก็ในน้ำกะทิก็มีเนื้อทุเรียนด้วย แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะหกเออสี่ชุดค่ะ
เรามาชอบนี่คือเราเราชอบในส่วนของ
คือ
แต่น้ำทุเรียน
ใช่ตั้งแต่น้ำทุเรียนเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากที่เรากินเอ่อข้าวเหนียวทุเรียนมันก็ต้องกินกินกับน้ำกะทิถูกไหมคะแล้วก็อันนี้มันคือพี่เขาให้เนื้อทุเรียนมาด้วยค่ะ คือมันเหมือนกับว่าได้รสทุเรียนจริง ๆ เลยค่ะ
อ่าเนื้อล้วนประมาณสามสิบกิโลค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวประมาณสามสิบเหมือนกันค่ะ วันละอ่าสองร้อยชุด ค่ะ
ทุเรียนที่เอามาจากไหนคะ
ทุเรียนจากจันทบุรีค่ะ
ราคานี่ถือว่าเราเราอยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ เอาแบบว่าคนจับต้องได้ แล้วก็เราก็อยู่ได้ด้วยค่ะ
ขายมากี่วันแล้วคะเนี่ยกระแสเป็นไงบ้าง
อ่าอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาหน้าทุเรียนอ่ะ ก็จะขายประจำทุกปีอะค่ะ เฉพาะหน้าทุเรียนนะคะ
คิดว่าลูกค้าติดใจในตรงส่วนไหนคะถึงได้เยอะขนาดนี้
อ่าน้ำกะทิค่ะ อ่าน้ำกะทิจะเป็นน้ำเนื้อทุเรียนแล้วก็จะแถมให้สองแบบ ค่ะ
นอกจากนี้คุณอลิสาพันโยก็ยังเปิดขายขนมจีนบุฟเฟ่ผักสดๆ ซึ่งเป็นงานประจำอยู่ด้วย ที่ซอยเขาจีนตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยจะเปิดขายขนมจีน เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ต่อจากนั้นเมื่อถึงหน้าทุเรียนก็พร้อมขายให้สาวกทุเรียนได้กินกันจนหมดฤดูกาล อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่องใต้นิว แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารในจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน